ขุนพันธ์เนี่ยน่าจะเป็นหนังไทยฟอร์มยักษ์ที่สุดแล้วตั้งแต่เริ่มปี 2023 มาครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่เคยเป็นแฟนของหนังซีรีส์นี้เลย คือไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะครับ แต่ว่าไม่ได้ประทับใจอะไรขนาดนั้นทั้งภาค 1 แล้วก็ภาค 2 เลยครับ ความทรงจำของผมที่มีต่อขุนพันธ์ก็คือ เป็นหนังที่แปลกๆ ตัวละครเท่ เรื่องเท่ ทุกอย่างเท่ครับ แต่ให้ความรู้สึกอีหยังวะบ่อยมากๆ แค่นั้นจริงๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาขยายความว่าแปลกๆของผมเนี่ยหมายถึงอะไรสำหรับภาคที่ 3 นี้ครับกระแสต่างๆของรอบสื่อที่ได้ดูก่อนเนี่ยออกมาแรงเหลือเกิน เสียงปรบมือดังก้องโลงที่ไม่ได้มาในตอนจบ แต่เป็นระหว่างดูเลย อันนี้เนี่ยผมไม่รู้จริงๆครับ เรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้เชิญไปดู แต่เท่าที่จำความได้ครับ ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน มันก็เลยน่าสนใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับ แต่ก่อนอื่นที่จะเข้ารีวิวเนี่ยวันนี้เรามีผู้สนับสนุนใหม่มานำเสนอครับ วันนี้หมีมูฟวี่มีเสื้อยืดดีๆจากโฮมบอยมาแนะนำครับ ผลิตจากเส้นใยคอตตอนแท้คุณภาพดี ใส่แล้วไม่ย้วย ซักอีกก็ไม่ย้วย สกรีนคุณภาพดีที่ใส่แล้วไม่ร้อน เหมาะกับอากาศประเทศไทยครับ มีหลากหลายลายให้เลือก คอลเลกชันใหม่อัปเดตทุกเดือน หาซื้อเสื้อโฮมบอยได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์ทั้ง Shopee Lazada หรือจะเป็นตัว Website ของทาง Homeboy เองก็ได้ครับ ใครที่อยากลองก่อนก็สามารถเข้าไปดูที่ 5 สาขาใกล้บ้านคุณได้เลย พิเศษครับเมื่อช็อปออนไลน์ผ่านทุกช่องทางเพียงใช้โค้ด HOMEMEE รับส่วนลด 10% ไปเลย วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้ครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ description ด้านล่างเลย ยังไงก็ฝาก Homeboy ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ หลังจากปราบเสือร้ายมายาวนานครับ การกลับมาของมือปราบขมังเวทคราวนี้เนี่ยอยู่ในช่วงขาลงแล้วครับ ขุนพันธ์กำลังถูกลุมเล้าด้วยปัญหาทางด้านการเมือง จริยธรรม วิธีการตามล่าพวกโจรที่สุดแสนจะโหดนั้นเริ่มถูกตั้งคำถาม ยอดมือปราบเนี่ยจึงตัดสินใจหันหลังให้ส่วนกลาง กลับไปใช้ชีวิตสงบๆที่บ้านเกิดกับนุ่นครับ ภรรยาที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องและใกล้คลอดเต็มที แต่เส้นทางการวางมือนั้นไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด พวกโจรชุดดำเนี่ยพวกเขากลับมาอีกครั้งครับนำโดยเสือร้ายกล้าอาคมอย่างเสือดำและเสือมเหสวนที่ออกปล้นอย่างไม่เกรงใจใคร เดือดร้อนจนขุนพันธ์เนี่ยต้องกลับมาจับปืนไปออกปราบปรามอีกครั้ง แต่ยิ่งล่าไปยิ่งรับรู้ความจริงครับ เบื้องหลังของการปล้นนี้เนี่ยมีบางอย่างซ่อนอยู่ แถมเวลานี้อาคมและความคงกระพันต่างๆที่ติดตัวมาก็กำลังเสื่อมถอยลงไปอีก เนี่ยจะเป็นการออกล่าครั้งสุดท้ายของมือปราบจอมขมังเวทนี้แล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามต่อได้ในขุนพันธ์ 3ครับ การเล่าเรื่องที่ชวนสับสน การตัดสินใจประหลาดๆของตัวละคร รวมไปถึงฉากแอคชั่นที่ไม่ต่อเนื่อง ความขรุขระเหล่านี้คือส่วนที่ผมไม่เคยชอบเลยในขุนพันธ์ 2 ภาคแรกครับ ภายใต้หน้าหนังเนี่ยมันเป็นหนังแอคชั่น แต่ผมคิดว่ามันเป็นหนังแอคชั่นที่ค่อนข้างจะดูยากเลยนะครับ แต่ละฉากเนี่ยมันดูเหมือนมีความหมาย มีนัยยะอะไรอยู่ตลอดเวลา ส่วนนี้เนี่ยมันก็ดึงความสนใจไปจากตัวเรื่องแล้วก็ตัวละครสุดเท่ครับ balance มันไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่ซึ่งขุนพันธ์ 3ก็ยังมาในแนวทางนี้อยู่ช่วงต้นของหนังนั้นยังเล่าเรื่องได้ชวนสับสนแล้วก็ห้วนๆเหมือนเดิมครับประเด็นเยอะแยะเต็มไปหมดนัยยะต่างๆที่สอดแทรกเอาไว้แต่ว่าคราวนี้ครับแกนหลักของมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากกว่าเดิมไม่ใช่อารมณ์ตำรวจตามจับผู้ร้ายผดุงความยุติธรรมแบบคลาสสิกต่อไปแล้วครับปมของเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของสังคมการถูกเอารัดเอาเปรียบที่พอเล่าไปเล่ามามันก็คลับคล้ายคลับคลากับเหตุการณ์ในปัจจุบันของที่ไหนสักที่แถวๆนี้ครับรู้สึกว่ามันคุ้นเหลือเกิน part นี้เนี่ยถูกเล่าออกมาได้อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็กล้าหาญมากๆครับ แม้จะตะกุกตะกักไปบ้างแต่จุดนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้ใจคนดูแน่นอนด้วยความที่มันซ้อนทับกับเรื่องที่เจออยู่และประสบการณ์ร่วมที่หลายๆคนมีแน่นอนครับทำให้ผมรู้สึกว่าช่วงเล่าเรื่องของขุนพันธ์ 3เนี่ยไม่ได้ให้ความรู้สึกทรมานเหมือนกับ2ภาคแรกแล้วก็การปูยาวๆของมันเนี่ยจะมีความหมายในช่วงท้ายอย่างแน่นอนครับแล้วก็ขุนพันธ์ 3เนี่ยเป็นหนังที่เหมือนกับการรวมเอาหนังทุกแนวมาไว้ในเรื่องเดียวไม่ว่าจะเป็นหนังมาเฟียหนังสืบสวนฮ่องกงหนังไสยศาสตร์หนังฮีโร่หนังตำรวจไทยหนังผจญภัยหนังโรบินฮูดหนังคาวบอยไม่แน่ใจว่าพูดครบแล้วหรือยังนะครับแต่ว่ามาหมดในเรื่องเดียวแน่นอนครับผมเนี่ยแอบรู้สึกว่ามันเยอะไปหรือเปล่าแต่ก็เข้าใจได้ครับเพราะว่ามันเยอะตามตัวละครภายในเรื่องพวกเขาเนี่ยมาจากหลายฝั่งหลายฝ่ายแล้วก็หลายที่มาครับกล้องเนี่ยไปโฟกัสใครหนังก็จะเปลี่ยนธีมไปเลยใครที่ขี้เบื่อชอบความหลากหลายอันนี้คือหนังของคุณอย่างแท้จริงครับด้านตัวละครเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นด้วยตัวขุนพันธ์หรือว่านายบุตรเองก็มีความเป็นมนุษย์มากกว่าภาคอื่นๆเยอะเลยครับดูไม่ไร้เทียมทานแล้วก็ไม่ต้องเท่ตลอดเวลาหรือว่าดีสมบูรณ์แบบขุนพันธ์ในภาคนี้นั้นเต็มไปด้วยความผิดพลาดแบบที่มนุษย์ทุกคนนั้นเป็นครับแต่ถ้าเกิดว่าเราติดตามเรื่องราวของมือปราบคนนี้มาถึง3ภาคในภาคนี้ก็เป็นภาคที่เราเนี่ยเห็นการพัฒนาการมากที่สุดแล้วครับมุมมองในฐานะมนุษย์แล้วก็ในฐานะตำรวจจอมอาคมที่กำลังจะเริ่มเสื่อมถอยเข้าไปทุกทีเป็นเรื่องที่เหมาะจะเล่าในหนังภาค3ของไตรภาคครับซึ่งวันที่ผมดูหนังเรื่องนี้ครับผมก็ดูครีดภาค3ด้วยไอ้2เรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าให้อารมณ์แบบเดียวกันเป๊ะๆครับมันคล้ายกับแบทแมนภาค3หรือว่าหนังภาค3เนี่ยจะเป็นแบบนี้ไปทั้งหมดถ้าเกิดว่าใครอยากดูรีวิวครีดก็ติดตามได้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาแม้ประเด็นมันจะน่าสนใจขึ้นในช่วงต้นแต่ผมก็ยังไม่ซื้อฉากแอคชั่นของขุนพันธ์ 3อยู่ดีครับแม้กระทั่งหนังผ่านไปแล้วประมาณ 70% ก็ยังคิดว่าแบบนี้เนี่ยแอคชั่นก็ไม่ต่างอะไรจาก2ภาคแรกเลยหรือเปล่าแถมยังรู้สึกว่าชอบเสือฝ้ายในภาค2มากกว่าด้วยโดยเฉพาะคาถานาจังงังของพี่แกเนี่ยเท่สุดๆครับหนังที่มีประเด็นดีแต่แอคชั่นงั้นๆผมเกือบจะนิยามให้ขุนพันธ์ภาค3เป็นแบบนั้นซะแล้วนะครับถ้าไม่ใช่เพราะว่าฉากไคลแม็กซ์สุดท้ายมีไม่บ่อยนะครับที่หนังจะทำออกมาได้ดีทั้งฉากแอคชั่นแล้วก็เรื่องราวส่วนใหญ่ไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่เราก็เลยได้ยินวลีที่ว่าหนังบู๊เอาอะไรมากหรือไม่ก็หนังไม่ค่อยมันแต่ว่าบทดีนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับสองภาคแรกของขุนพันธ์เนี่ยสำหรับผมเป็นอย่างนั้น แต่ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วครับ ช่วงท้ายเนี่ยมันทำให้เราลืมความขรุขระช่วงต้นไปได้เลย เพราะไคลแม็กซ์ของขุนพันธ์ 3เนี่ยดีจริงๆครับ เนื้อเรื่องอารมณ์ต่างๆที่พยายามปูมาตั้งแต่ต้นเรื่อง มันมาขมวดจบในฉากนี้ และทางผู้กำกับอย่างคุณก้องเกียรติก็ขับดันมันด้วยซีนแอคชั่นที่ยาวจุใจเต็มไปด้วยความอลังการที่ใส่ทุกอย่างเหมือนว่าจะกำกับหนังเรื่องนี้เป็นหนังสุดท้ายแล้วครับ พลังคาถาอาวุธต่างๆที่ถูกใช้ในฉากเนี่ยมันหลากหลายและก็เยอะพอๆกับหนังรวมฮีโร่อเวนเจอร์กันเลยทีเดียว ฉากเท่ๆมากมายก่ายกองเต็มไปหมดครับ แถมไม่ได้มาแค่แบบ showcase ใช้เล่นๆ แต่มันยังใช้เพื่อปะทะแบบถึงเนื้อถึงตัวทำออกมาได้ดีจริงๆครับ เรียกว่าตอบแทนแฟนๆที่ติดตามซีรีส์นี้กันมาอย่างยาวนาน จริงๆ อยากจะพูดเยอะกว่านี้มากๆครับ แต่เชื่อเถอะครับ ทางทีมงานเนี่ยตั้งใจจะเก็บมันไว้เพื่อเป็นเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน ถึงเลือกที่จะไม่ใส่ฉากพวกนี้ใน trailer หนังเลยครับ เพจหนังหลายๆเพจ แม้แต่เพจทางการที่เลือกจะ spoil ส่วนตรงนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันน่าผิดหวังเอามากๆเลยนะครับ หลบ spoil แล้วไปดูมาในโรงดีกว่าครับ เพื่ออรรถรสที่เต็มที่ สรุปครับ ขุนพันธ์คือหนังฮีโร่อย่างแท้จริงเรื่องแรกของประเทศไทย ผมรู้สึกแบบนี้จริงๆครับ มันไม่ใช่หนังที่มีตัวละครใส่ชุด มีพลังออกมาปราบเหล่าร้ายแล้วป่าวประกาศว่าฉันนี่แหละคือฮีโร่ แต่ขุนพันธ์ 3นั้นเล่าความจริงอย่างกล้าหาญชุกให้เราคิดถึงเหตุผลที่ว่าทำไมแล้ว เราถึงต้องการฮีโร่ เอาจริงแล้วตำรวจชั้นผู้ใหญ่น้ำดีที่กล้าจะต่อสู้กับด้านมืดของเบื้องบนอย่างไม่เกรงกลัว ยุติธรรมเสมอไม่ว่ากับใคร อาจจะดูเป็นสิ่งที่ผู้รักษากฎหมายควรทำอยู่แล้ว แต่มองไปรอบตัวตอนนี้ และถามตัวเองเถอะครับว่า คุณรู้สึกแบบนั้นบ้างหรือเปล่า กับความยุติธรรมที่มีอยู่ในตอนนี้ครับ ขุนพันธ์จุดประกายอะไรบางอย่าง แบบที่หนังฮีโร่ควรจะเป็น ถ้าเกิดว่ามองในมุมมองของหนังล้วนๆนะครับ มันก็อาจจะยังห่างไกลกับคำว่าสมบูรณ์แบบ แต่ว่าผมชอบมันเหลือเกินครับ 9 เต็ม 10 จากหมีมูฟวี่สำหรับหนังเรื่องนี้ครับ แนวคิดที่แหลมคมถูกแทรกมากับหนังที่ทั้งสนุกและอลังการ และจริงใจต่อคนดู เป็นภาคที่ผมพูดได้เต็มปากว่าชอบครับ และที่สำคัญก็คือมันมาอย่างถูกที่ถูกเวลาเข้ากับสถานการณ์ของบ้านเรา ประเทศไทยของเรานั้นไม่เคยต้องการคนแบบขุนพันธ์มากเท่านี้มาก่อนครับ มันเป็นหนังที่มากกว่าหนังจริง ๆ ครับ และใช่ครับ ผมเองก็เป็นคนที่ปรบมือหลังจากดูจบเหมือนกัน หนังเรื่องนี้ควรค่ากับการปรบมือจริง ๆ ครับ แนะนำเลย แต่ก็เช่นเคยเหมือนที่พูดทุกครั้งครับ10ปากว่านั้นมันจะเท่าตาเห็นได้ยังไง หนังเรื่องนี้จะสนุกหรือไม่ คุณเท่านั้นเป็นผู้ให้คำตอบครับ พิสูจน์ด้วยตาของคุณเองกับขุนพันธ์ 3ใช้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ